อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ จัดพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษในประเพณีแซนโฎนตา สะท้อนวิถีครอบครัวใหญ่ของชนเผ่าเขมรพื้นเมือง ชาวเขมรพื้นเมือง ร่วมกันทำบุญแซนโฎนตาตามความเชื่อที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูของลูกหลาน ที่มีต่อบรรพบุรุษเมืองขุขันธ์ด้วยขบวนแห่เครื่องเซ่นไหว้ พร้อมด้วยการแสดงที่สื่อถึงวิถีของชาวเขมรโบราณ มีชื่อว่า งานเทศกาลรำลึกพญาไกรภักดี ประเพณีแซนโฎนตา บูชาหลักเมือง เลื่องลือกล้วยแสนหวี โดยจะสักการะพระยาไกรภักดี หรือตากะจะ เจ้าเมืองขุขันธ์ร่วมกัน ก่อนแยกย้ายไปไหว้บรรพบุรุษตามแต่ละตระกูล โดยนางบัวไขชมเมืองเผยว่า วิธีที่ทำให้ประเพณียังคงสืบทอดต่อไป คือลูกหลานต้องรู้สึกรัก เคารพบรรพบุรุษ และร่วมพิธีทุกครั้งเพื่อเรียนรู้ขั้นตอนต่างๆของการประกอบพิธี
ถ้าอยากจะให้ลูกหลาน คือลูกหลานของเราเนี่ยต้องคือเขาต้องดูว่าต้องทำถึงเทศกาลนี้เขาเรียกว่าเดือน10เขมรก็เทเบนเราไม่เห็นหรอกโดนตายายของเรานะหน้าตาอย่างไงต้องมาให้เห็นด้วยตัวเองจึงจะเข้าใจนะคะ
หลังจากเสร็จพิธีทางศาสนา ลูกหลานจะกลับไปประกอบพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษร่วมกันที่บ้าน ซึ่งนายสุเทพขันทอง ข้าราชการบำนาญ ชาวบ้านหมู่บ้านห้วยเหนือเผยว่า ประเพณีแซนโฎนตา ทำให้คนในครอบครัวมีความรักความสามัคคีกันมากขึ้น เพราะในแต่ละขั้นตอนของประเพณีนี้ คนในครอบครัวต้องปฏิบัติร่วมกันจึงจะประสบผลสำเร็จ โดยที่ลูกหลานจะกลับมาร่วมกันทำพิธี
แต่ต่อมาสังคมเปลี่ยนไปทำให้ ความผูกพันระหว่างครอบครัวมันคลายลง วิธีหนึ่งที่ทำให้ดึง สถาบันครอบครัวเข้มแข็งขึ้นก็ใช้วิธีการแซนโฎนตานี่แหละ
การเซ่นไหว้ของประเพณีแซนโฎนตา ลูกหลานจะต้องเตรียมอาหารคาวหวาน รวมถึงหมากพลู ดอกไม้ธูปเทียน โดยที่เครื่องเซ่นจะต้องบรรจุในภาชนะที่สะอาด หรือใส่ในใบตอง โดยที่ลูกหลานจะขอพรให้ตนมั่งมีสีสุขตลอดทั้งปี Chanita Rungruttawantchai ถ่ายภาพ ปิยพรสายชนะ รายงาน